ซื้อผัวชาวบ้าน ทองมาแต่งงานอยู่กินกับสมบัติที่บ้านนอก ทั้งคู่อยู่กันอย่างยากลำบาก ทำนาน้ำก็ท่วม จนต้องมานั่งปรับทุกข์กัน ว่าจะเอายังไงกับชีวิตดี เพราะอยู่บ้านนอกไป เงินทองก็ร่อยหรอลงทุกวันทุกวัน เอายังไงดีพี่ ขืนเราอยู่ที่บ้านนอกเนี่ย เราต้องอดตายกันแน่เลย ข้าวก็ไม่ได้ แถมยังต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาอีก เราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้พี่ ยิ่งถ้าไม่ใช้ ดอกเบี้ยทบต้นทบดอกเนี่ยบรรลัยเลยนะพี่ พี่ว่าเราอดทนทำนาอีกสักปีสองปีดีไหม มันก็คงจะไม่น้ำท่วมทุกปีหรอกนะ ไม่ไหวละพี่ ไหนจะค่าปุ๋ย ค่ายา ค่าเช่าที่ดินอีก เราไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินนะพี่ ค่าอะไรต่อมีอะไรมันเยอะแยะ ทำนามาก็มีแค่ข้าวกิน จะหวังกำไรจากข้าวนะมันเป็นไปไม่ได้ แล้วเราจะไปไหนอะ เราไปหางานทำที่กรุงเทพดีไหมพี่ การศึกษาจบแค่ป.4 อย่างเราเนี่ยนะ จะไปทำงานกรุงเทพ จะไปทำอะไรวะ ลองดูก่อนเถอะพี่ อยู่บ้านนอกไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ข้าวสารก็แทบจะไม่มีกรอกหม้ออยู่แล้วเนี่ย เออ งั้นก็ได้ เราสองคนไปตายเอาดาบหน้า ลองดูสักตั้งสิวะ ว่าคนขยันทำมาหากินอย่างเรามันจะอดตายหรือเปล่า ฉันว่าจะเอาทองไปขายนะพี่ แต่สร้อยทองนั่นน่ะ เป็นทองที่พี่เอามามั่นเองนะ ไม่เป็นไรหรอกพี่ สมบัติเป็นของนอกกาย เดี๋ยวเราค่อยเก็บเงินซื้อใหม่ก็ได้ เออ ก็ได้ พี่สัญญานะว่าพี่จะตั้งใจทำงานแล้วก็เก็บเงิน ซื้อทองกลับมาคืนเองให้ได้ ขอบใจนะจ๊ะพี่ ว่าแล้วทองมาก็เอาทองคำไปขาย ได้เงินมาก้อนหนึ่ง จึงชวนสามีไปหางานทำที่กรุงเทพ ทั้งคู่มาจนถึงบขส.ก็เคว้งคว้างไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นไปตรงไหนกันก่อนดี ไม่คิดเลยว่ากรุงเทพมันจะใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ มองไปทางไหนก็สุดลูกหูลูกตา ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเดินทางอย่างไร จะไปไหนดีวะเนี่ย ไปหาที่พักกันก่อนไหมพี่ อย่างน้อย คืนนี้ก็ให้มีที่ซุกหัวนอนก่อน ก็คงต้องอย่างนั้นแหละ ทั้งคู่ออกเดินทางไปเรื่อยๆ และโบกเรียกแท็กซี่ ให้ช่วยพาไปหาที่พักถูกๆ แต่ยังไม่ทันได้ไปไหนไกล ก็มีเสียงเรียกหนึ่งดังขึ้น นางทองมา อีจุ๋ม เอ้า พี่สมบัติก็มาด้วย มากันทั้งผัวทั้งเมียเลย จะไปไหนเหรอเนี่ย จะไปหางานทำนะจุ๋ม เอ้า แล้วที่นาพี่ล่ะ มันล่มน่ะทำไปก็มีแต่หนี้อีกอย่างเราก็ไม่ใช่เจ้าของที่แค่เช่าเขาจ่ายเป็นรายปีน่ะ แล้วมาหางานทำนี่ได้หรือยังจะไปทำมาหากินอะไร ยังไม่รู้เลย เอางี้ไหมล่ะ ที่บ้านเจ้านายฉันน่ะเขาก็ขาดคนอยู่ แม่บ้านเพิ่งลาออกไปได้สัก 2-3 วันนี่แหละ ทำงานอะไรเหรอวะจุ๋ม เป็นคนใช้ป้าแม่ครัวเขาลาออกแกมีฝีมือทางด้านการทำอาหารคุณผู้หญิงก็น่าจะรับแกอยู่นะ ไปลองดูไหมล่ะหึทองมา สนใจสิจุ๋ม ว่ายังไง พี่ว่ายังไงอ่ะพี่เอาไหม ยังไงก็คงต้องเอาอ่ะก็ดีกว่าอดตาย ว่าแต่ฉันล่ะเขาจะรับฉันหรือเปล่าล่ะจุ๋ม ที่จริงผู้ชายก็ไม่ได้ขาดหรอกนะพี่สมบัติแต่ลุงนวยคนสวนเก่านะแกก็แก่มากแล้วทั้งทำสวนทั้งวิ่งมาเปิดประตู ฉันว่าบางทีคุณผู้หญิงก็อาจจะพิจารณาให้มาช่วยลุงนวยก็ได้ต้องลองไปคุยนะจ๊ะพี่ งั้นก็ลองดู ทองมากับสามีตามจุ๋มไปสมัครงานที่บ้านบ้านหลังใหญ่โตโอ่อ่ามากกว่ากระท่อมปลายนาของเธอสัก100 เท่า โหจุ๋ม เคยเห็นแต่ในละคร บ้านอะไรวะเนี่ยสวยมากเลยอะยังกับในวัง เออบ้านคนจริงๆนี่แหละไม่ใช่บ้านในละครบ้านคนรวยมันก็อย่างนี้ทั้งนั้นแหละ บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้หากันเจอได้ยังไงเนี่ย ก็ไม่มีใครต้องหากันหรอกคุณผู้หญิงอยู่บ้านนี้คนเดียว เวลาคุณผู้หญิงอยากได้อะไรก็โทรเรียกหรือไม่ก็สั่นกระดิ่งเอา ฮะ ขนาดต้องสั่นกระดิ่งเรียกคนเลยเหรอ เอ้าก็คนอยู่มันตั้งหลายคน บ้านก็กว้างขวางออกขนาดนั้นหากันไม่ค่อยจะเจอหรอก บ้านนี้มีคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงน่ะชื่อสกาวใจเธอเป็นม่ายคุณผู้ชายตายไป3 ปีแล้วลูกๆก็ไปเรียนต่อต่างประเทศแต่งงานแต่งการกันหมดแล้วคุณผู้หญิงอยู่คนเดียว หุยอยู่คนเดียว มีคนใช้ตั้งหลายคนเนี่ยแก เออก็มีฉัน มีป้าสมใจแกเพิ่งลาออกตอนนี้ก็มีนางอ้อยลุงนวยบ้านมันใหญ่ทำความสะอาดคนเดียวไม่ไหวหรอก หวังว่าเขาจะรับชนะ คุณผู้หญิงเข้าใจดียิ่งรู้ว่าแกลำบากหนีมาจากบ้านนอกเขาก็ยิ่งจะช่วยคุณผู้หญิงน่ะเงินทองเขาเยอะแยะแค่จ้างคนใช้เพิ่มอีกสัก2 คนไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันลองไปคุยกับคุณผู้หญิงให้ แล้วจุ๋มก็เข้าไปรายงานเรื่องนี้ให้กับเจ้านายของเธอได้ทราบปล่อยให้ทั้งคู่รอข้างนอกไม่นานจุ๋มก็ออกมาตาม คุณผู้หญิงให้เข้าไปหาแน่ จ้ะ ทั้งคู่ตื่นเต้นมากสกาวใจเป็นสาวใหญ่วัย52สวยและดูดีเพราะเข้าสถานความงามเป็นประจำเธอใจดียอมให้สองสามีภรรยามาทำงานด้วย เธอก็ลองทำอาหารให้ฉันกินสักสองสามอย่างดูนะ ชื่ออะไรนะเราน่ะฉันก็ลืมละ ชื่อทองมาค่ะ ทองมา ลองทำกับข้าวอร่อยๆที่เธอคิดว่าเธอทำเก่งไหมฉันลองชิมดู ส่วนนายน่ะชื่ออะไรนะ สมบัติครับคุณผู้หญิง ไปช่วยลุงนวยทำสวนก็แล้วกันนะ ครับคุณผู้หญิงขอบคุณมากเลยนะครับที่กรุณารับผมเข้าทำงาน ไม่เป็นไรฉันเองก็ขาดคนอยู่แล้วล่ะไปเถอะตั้งใจทำงานฉันจะได้ขึ้นเงินเดือนให้ นับตั้งแต่วันนั้นมาสมบัติกับทองมาก็ได้มาอยู่กันที่บ้านของสกาวใจ เช้าวันหนึ่งสกาวใจไม่ได้ออกไปไหนจึงอยู่บ้านเธอมองลงไปจากหน้าต่างเห็นสมบัติกำลังตัดหญ้าอยู่ด้วยความที่วันนี้อากาศมันร้อนอบอ้าวเหงื่อไหลใครย้อยไปหมดเขาจึงถอดเสื้อยืดที่สวมอยู่ออก สมบัติเป็นคนหน้าตาดีผิวคล้ำแดดหุ่นมีซิกแพค สกาวใจเห็นแล้วจิตใจก็ร้อนรุ่ม จะว่าไปผัวเธอก็ตายมาหลายปีแล้วแต่เธอก็ยังไม่เจอผู้ชายคนไหนถูกใจเลยสักคน หล่อเหมือนกันนะเนี่ยผัวนางทองมา สาวใหญ่มองเพลินชายหนุ่มตัดหญ้าไปเช็ดเหงื่อไปทำอะไรก็น่าดูไปหมดเธอมองเพลินแต่ก็ถูกขัดอารมณ์เมื่อทองมาเดินมาหาสามี พี่สมบัติจ๊ะน้ำจ้ะ ขอบใจมากนะทองมา เหนื่อยไหมจ๊ะ เหนื่อยแต่ก็ไม่เป็นไร ยังไงมันก็น้อยกว่าทำนาอยู่แล้ว นั่นสิพี่งานในครัวก็ไม่ได้ลำบากอะไรดีกว่าทำนาตั้งเยอะนะจ๊ะ งั้นเราก็อยู่ที่นี่กันไปเรื่อยๆแล้วนะ เอาไว้เก็บเงินได้เมื่อไหร่แล้วก็ค่อยกลับบ้านนอก จ้ะพี่เราจะช่วยกันทำงานหาเงินแล้วก็เก็บไปอยู่บ้านนอกกันนะพี่ จ้ะ เราจะกลับบ้านนอกตอนมีเงินเท่านั้น แค่คิดฉันก็มีความสุขแล้วล่ะจ้ะพี่สมบัติ โอเคถ้างั้นพี่ทำงานต่อกันนะประเดี๋ยวไม่เสร็จคุณผู้หญิงจะบ่นเอา จ้ะพี่ สกาวใจอารมณ์เสียที่ทองมามายืนบังทัศนียภาพหล่อๆของเธอไป วันต่อมาสกาวใจซื้อต้นไม้ใหญ่มาหลายต้นมาขอให้สมบัติช่วยปลูกให้ ปลูกตรงนี้สิสมบัติขุดหลุมแล้วก็ปลูกตรงนี้เลย ได้ครับคุณผู้หญิง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ด้วย หญิงสาวชี้นิ้วสั่งเขาทำตามคำสั่งอย่างว่าง่ายปลูกต้นไม้กลางวันมันร้อนเขาก็เลยเอาสายยางมาฉีดน้ำล้างหน้าล้างตาเสื้อสีขาวเปียกน้ำลู่ไปกับตัวดูเซ็กซี่ไม่เคยมีผู้ชายคนไหนทำให้เธอรู้สึกร้อนรุ่มแบบนี้มานานมากแล้ว ชายหนุ่มเดินไปปิดก๊อกน้ำแต่ขากลับเดินสะดุดสายยางล้มไปทับสกาวใจ ว้าย ขอโทษครับขอโทษ ปากของเขาประกบลงมาบนปากของสกาวใจชายหนุ่มหน้าซีดเผือดและล่ำละลักขอโทษไม่หยุด ผมขอโทษครับคุณผู้หญิงผมไม่ได้ตั้งใจเลยครับ ชายหนุ่มรีบขยับลุกขึ้นหน้าเสียแต่สกาวใจหัวเราะคิกคัก ไม่เป็นไร ฉันไม่ถือหรอก ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับคุณผู้หญิงผมสะดุดสายยาง ฉันรู้ ตอนที่เธอสะดุดสายยางฉันก็มองไปเห็นพอดี ต่อไปผมจะระวังตัวครับ จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก อย่าซีเรียสเลยนี่ ฉันจะไปเอาต้นไม้มาเพิ่มไปกับฉันหน่อยสิ ได้ครับคุณผู้หญิง ว่าแล้วทั้งคู่ก็ขึ้นรถออกไปด้วยกันเสียงรถที่แล่นออกไปทำให้ทองมามองตามอย่างสงสัย เอ๊ะ คุณสกาวใจพาพี่สมบัติไปไหนนะ ก็คงพาไปเอาต้นไม้นั่นแหละ คุณผู้หญิงเขาชอบปลูกต้นไม้พี่สมบัติปลูกให้เขาเขาก็คงจะใช้ให้ไปขนนั่นขนนี่นั่นแหละ คุณสกาวใจท่าทางจะชอบปลูกต้นไม้มากเลยนะจุ๋ม ใช่ไม่งั้นบ้านจะสวยแบบนี้เหรอก็เพราะปลูกต้นไม้เยอะๆนี่แหละ เขาถึงได้จ้างผัวเธอมาเป็นผู้ช่วยลุงนวยอีกคนไงล่ะ สมบัติออกมากับสกาวใจเธอมาซื้อต้นไม้และชวนเขากินมื้อเที่ยงด้วยกัน มากินด้วยกันนะ ฉันจะพาไปกินอะไรอร่อยๆไม่เป็นไรครับคุณผู้หญิง เธอนะไม่ต้องเกรงใจฉันไม่มีเพื่อนกินกินคนเดียวมันก็ไม่อร่อย แต่ว่าผมแต่งตัวมอซอนะครับยังมีรอยเปื้อนดินเปื้อนทรายอยู่เลย ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันพาไปซื้อใหม่ ผมยังไม่มีเงินนะครับคุณผู้หญิงเงินเดือนผมยังไม่ออกไอ้ลำพังเงินที่มาจากบ้านนอกก็มีไม่เท่าไหร่ ใครจะไปให้นายจ่ายเองเล่าฉันจะจ่ายให้ถือว่าเป็นสวัสดิการกับพนักงานใหม่ก็แล้วกันนะ แล้วสกาวใจก็ได้พาสมบัติไปห้างสรรพสินค้าใหญ่โตซื้อเสื้อผ้าให้เขาตัวหนึ่งเป็นพันบาททำให้เขาตกใจมาก โอ้แค่นี้ตัวเป็นพันเลยเหรอครับ ผมว่ามันแพงไปครับคุณผู้หญิง ไม่เป็นไรฉันซื้อให้จะได้บอกกับการไปกินโอมากาเสะกับฉันไง แล้วสกาวใจก็ได้พาชายหนุ่มไปกินอาหารญี่ปุ่น สมบัติตาโตตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยกินอาหารหรูหราแบบนี้มาก่อนเลย เขามองจ้องอาหารน่ากินตรงหน้าแต่ไม่กล้าตักเข้าปากจนสกาวใจต้องคะยั้นคะยอ กินสิสดๆเลยนะเนี่ยหรือว่าไม่ชอบ ชอบครับแต่ว่าผมเกรงใจ กินเถอะนะฉันไม่ใช่คนเจ้ายศเจ้าอย่างกินมากกินน้อยฉันก็ต้องจ่ายเงินเท่าเดิมนั่นแหละกินไปเถอะเสียดายของ ชายหนุ่มพยักหน้ารับกินอาหารมื้อนั้นไปเต็มคราบแต่พอรู้ว่าค่าอาหารเป็นหมื่นก็แทบอยากจะอาเจียนคืนมา ทำไมมันแพงขนาดนี้ล่ะครับคุณผู้หญิง ทำไมทำหน้าแบบนั้นไม่ดีเหรอฉันพามากินของแพงๆ อยากมากินบ่อยๆไหมล่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับคุณผู้หญิง อย่างผมเนี่ยจะเอาเงินมากินอาหารพวกนี้มื้อละเป็นหมื่นตายชาติหน้าก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับ เป็นไปได้สิ ถ้าเธอยอมเป็นผู้ชายของฉัน คุณสกาวใจ ฉันพูดจริงๆนะ ถ้าเธอยอมเป็นผู้ชายของฉันเธอจะได้ทุกอย่าง ผมมีเมียแล้วนะครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงก็เห็น เพราะว่าเมียผมก็ทำงานอยู่กับผม ฉันรู้นะ ว่าเธอกับทองมาเป็นอะไรกัน ฉันก็ไม่ได้จะแย่งมาซะหน่อย คนอย่างฉันไม่แย่งผัวใคร เธอจะต้องเลิกกับทองมาก่อนแล้วถึงจะมาอยู่กินกับฉันได้ ผมเลิกกับทองมาไม่ได้หรอกครับคุณผู้หญิง เรารักกันมานานผมทรยศหักหลังทองมาไม่ได้ครับ คิดดูให้ดีๆนะสมบัติ ว่าฉันกับทองมาใครมันจะทำให้เธอสุขสบายมากกว่ากัน แต่เรารักกันมานานนะครับคุณผู้หญิงจะให้ผมทิ้งเขาไปอ่ะ ผมทำไม่ได้หรอกครับผมยังมีความเป็นคนหลงเหลืออยู่ ฉันจะให้เงินทองมาไปตั้งตัว มากพอที่เขาจะหาชาตินี้ก็ยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เธอว่าฉันแฟร์ไหมล่ะ ผม คือ คิดดูให้ดีๆแล้วกันนะสมบัติ ถ้าเธอตกลง ฉันจะให้ทองมา1 ล้านบาท ล้านบาทเลยเหรอครับใช่ ทองมาจะได้เงินไปตั้งตัวตั้ง1 ล้านบาท หาทั้งชีวิตเขาก็ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่าเธอเองก็จะสุขสบายอยู่ที่บ้านนี้ก็จะมีแต่คนเกรงใจฉันจะให้เงินใช้เป็นรายเดือนด้วย ว่าไงล่ะงานนี้ฉันก็เห็นมีแต่คนได้กันทั้งนั้น ชายหนุ่มนิ่งคิดเขายอมรับว่าความสุขสบายที่สกาวใจปรนเปรอให้ในวันนี้ทำให้เขามีความสุขมากแต่เขาก็สงสารทองมา ไม่กล้าบอกว่าสกาวใจยื่นข้อเสนออะไรให้กับเขาบ้าง ว่าไงล่ะตกลงว่าจะเลือกใคร ผมไม่กล้าบอกทองมาหรอกครับ อยากบอกไหมล่ะ ถ้าเธออยากเป็นผู้ชายของฉัน ฉันจะเป็นคนอาสาไปพูดกับทองมาเอง อยากครับ ชายหนุ่มตัดสินใจบอกในที่สุด สกาวใจยิ้มพอใจ ถึงกับถอดสร้อยคอทองคำให้ ฉันให้หนักตั้ง2 บาทเลยนะ ขอบคุณมากเลยครับ คุณผู้หญิง เธอจะได้มากกว่านี้ ถ้าเธอตัดสินใจ ที่จะมาอยู่กินกับฉัน ว่าไง คิดดูให้ดีๆนะ ชายหนุ่มนิ่งคิดไปราว1 นาทีก็ตอบตกลง สกาวใจจึงอาสาไปพูดกับทองมา คุณผู้หญิงคะ ให้จุ๋มไปเรียกดิฉันขึ้นมา มีธุระอะไรกับดิฉันล่ะคะ จะให้ฉันรับใช้อะไร ฉันจะให้เงินเธอ1 ล้านบาท เธอรับไปแล้วจะเอาไปทำอะไรก็ได้ ฉันไม่ว่า คุณผู้หญิงจะให้เงินหนูล้านหนึ่งเหรอคะ ทำไมต้องให้ล่ะคะคุณผู้หญิง ฉันจะไม่อ้อมค้อมแล้วนะทองมา เราก็โตๆกันแล้ว ฉันเองก็ไม่ใช่เด็กๆ ฉันจะให้เงินเธอ1 ล้านบาท แลกกับผัวของเธอ อะไรนะคะคุณผู้หญิง ฉันจะให้เธอล้านหนึ่งเอาไปตั้งตัวที่บ้านนอก สมบัติเขาก็จะอยู่ที่นี่ ในฐานะผู้ชายของฉัน เธอจะว่ายังไง พี่สมบัติเขาตอบตกลงกับคุณผู้หญิงแล้วคะ ใช่แล้วล่ะ สมบัติเขาตอบตกลง เขาให้ฉันเป็นคนมาพูดกับเธอ ไม่อย่างนั้นใครจะกล้ามาพูด ไม่จริงอ่ะ หญิงสาวตกตะลึงไม่อยากจะเชื่อว่าสามีของเธอจะกล้ารับเงินจากสกาวใจและขายตัวให้กับสกาวใจอย่างนั้นได้ มันคือเรื่องจริง ฉันไม่จำเป็นต้องโกหกเธอหรอกนะ ทองมา เขาบอกให้ฉันมาคุยกับเธอเอง ฉันจะไปถามเขาให้รู้เรื่อง เอาสิ แต่คิดให้ดีๆนะทองมา เงิน1 ล้านบาท เธอหาชาตินี้ทั้งชาติยังไม่รู้จะได้หรือเปล่า หญิงสาวไม่ได้ฟังเสียงอะไร ก็รีบร้อนมาหาสมบัติที่รออยู่ที่ห้องด้วยความกระวนกระวายใจ พี่สมบัติ นี่พี่คิดจะขายตัวให้กับคุณสกาวใจจริงๆนะเหรอ พี่ขอโทษนะ ทองมา พี่เองก็ไม่ได้อยากจะทำแบบนี้ แต่พี่เองก็อยากให้เราสองคนสุขสบาย แต่มันแลกกับการที่เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะพี่ เราสองคนเป็นผัวเมียกัน เมื่อไหร่ที่พี่กลายเป็นผัวคุณผู้หญิง คิดว่าเขาจะปล่อยเรามาหากันได้เหรอ ทองมา ฟังพี่ก่อนนะ พี่มีเหตุผลของพี่ ถ้าทองมายอมยกพี่ให้เขาไป ทองมาก็ได้เงินเป็นล้านหนึ่งเอาไปตั้งตัว ส่วนพี่ก็จะทนอยู่กินกับคุณผู้หญิงที่นี่ แล้วเราก็จะกลับไปอยู่ด้วยกัน หลังจากที่กอบโกยเงินทองจากคุณผู้หญิงไปแล้ว พี่แน่ใจเหรอว่าพี่จะกลับมาหาฉัน พี่สัญญา ถ้าเราทำงานเป็นคนใช้เขาที่นี่ จนตายเราก็ไม่ได้เก็บเงินล้านหรอกนะ นี่ดูสิ ทองมาได้ไปล้านหนึ่ง ส่วนพี่ก็จะคอยสูบเลือดสูบเนื้อคุณผู้หญิง แล้วเราค่อยไปอยู่สุขสบายด้วยกันที่บ้านนอกดีไหม หญิงสาวนิ่งคิด สุดท้ายก็ยอมรับเงิน1 ล้านบาทมา ยอมเสียเงินเท่าหัวให้ผัวเขาไปเลย ได้เงินมาเธอก็กลับบ้านนอกไป ซื้อที่ดินแปลงเล็กๆ เปิดร้านขายข้าวแกง ยังคงรอคอยสมบัติ จนวันเวลาผ่านไป เกือบปีแล้วเขาก็ยังไม่กลับมา ทางด้านสมบัติก็อยู่กินกับสกาวใจ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สกาวใจทั้งรักทั้งหลง คอยประกบไม่ห่าง ประเคนของทุกอย่างให้ ไม่ว่าสมบัติเอ่ยปากอยากจะได้อะไรก็ตาม คนรับใช้ที่บ้านต่างก็เกรงอกเกรงใจสมบัติ แม้ทั้งคู่ไม่ได้แต่งงานกัน แต่ทุกคนก็รู้ว่าสมบัติอยู่ที่บ้านนี้ในฐานะอะไร พี่สมบัติ ใจคอพี่จะไม่คิดถึงนางทองมามันเลยหรือยังไง นี่จุ๋ม ฉันอยู่ที่นี่ในฐานะสามีของคุณผู้หญิงสกาวใจนะ แล้วยังไง เธอควรจะเรียกฉันให้ดีกว่านี้ ไม่ใช่เรียกพี่สมบัติ ใช่ฉันเรียกคุณสมบัติว่างั้น พี่นี่มันวัวลืมตีนจริงๆ มากไปแล้วนะจุ๋ม อย่าลืมว่าฉันก็มีฐานะเป็นเจ้านายของเธอคนหนึ่ง ไม่มากไปหรอก สำหรับผู้ชายอย่างพี่ ฉันจะบอกให้นะ ว่าทองมามันรักพี่มาก ทองมาเขาก็ได้เงินไปล้านหนึ่งแล้วไง เอาไปตั้งตัว ไม่มีใครเข้าใจป้ามจ่ายกันขนาดนี้หรอกนะ ทองมามันรับเงินไปก็จริง แต่พี่ก็หลอกมันว่าจะกลับไปหามันไม่ใช่เหรอ รู้ไหมว่ามันรอคอยพี่ทุกวันทุกคืน พี่ไม่ได้หลอก แต่มันยังไม่ถึงเวลา ฉันจะรอดูแล้วกัน ว่าสุดท้ายพี่จะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับมันได้ไหม สมบัติได้เงินทองใช้เดือนละแสน เขาไม่ต้องทำงานทำการอะไร ได้รถ ได้นาฬิกา ได้บ้าน มีเงินเก็บ แต่เขาก็ไม่คิดจะทิ้งสกาวใจไปไหนอย่างที่ปากบอกเอาไว้กับทองมา เขาไม่ได้รักสกาวใจ แต่ก็ยังทนอยู่เพื่อจะสูบเงิน ให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตสุขสบาย ชายหนุ่มหลงระเริง จนวันหนึ่งสกาวใจรู้สึกทนไม่ไหวแล้ว ถูกสูบเลือดสูบเนื้อไปตลอดเวลาจึงคิดจะบอกเลิกกับเขา เราจบกันเถอะสมบัติ หมายความว่าอย่างไงครับคุณสกาวใจ ฉันไม่อยากจะเลี้ยงดูเธออีกต่อไปแล้วเธอไม่ได้รักฉัน เธอก็เห็นแก่เงินที่ฉันให้เธออยู่กับฉันก็เพราะเงิน คุณผู้หญิงก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าผมมาอยู่ที่นี่เพราะเงิน ผมมีเมียแล้วจะให้ผมไปรักคุณผู้หญิงอีกมันไม่ได้หรอกนะ ใช่ ฉันรู้อยู่แล้วแต่ตอนนี้ฉันไม่ได้อยากอยู่กับเธอแล้วไงเธอไม่ได้จริงใจกับฉัน ฉันต้องการหาความรักดีๆเพราะฉะนั้นเราเลิกกันเถอะ นี่คุณผู้หญิงคิดจะมีคนใหม่อย่างนั้นเหรอครับ ใช่ ฉันจะไปหาคนที่รักฉันจริงๆไม่ได้รักแต่เงินของฉันแบบนี้ ได้ ผมจะยอมเลิกได้ ต่อเมื่อคุณผู้หญิงจ่ายเงินผมมา20 ล้านบาทเพราะถ้าไม่จ่ายคลิปโป๊สัมพันธ์สวาทระหว่างเราสองคนได้ว่อนโลกโซเชียลแน่ อะไรนะ คลิปเหรอ ใช่ ผมถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยโทรศัพท์ที่คุณผู้หญิงซื้อให้ผมยังไงล่ะ เอามานะเอามานะอีบ้านี่แกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง หญิงสาวตรงเข้าทุบตีเขาทั้งคู่ทะเลาะกันจนสกาวใจตกบันไดสลบไป สกาวใจกลายเป็นอัมพาตสมบัติจึงกลายเป็นเจ้าของบ้านคนใหม่ใช้เงินใช้ทองเป็นเบี้ย และทั้งๆที่เขากลายเป็นมหาเศรษฐีมีเงินหลายล้านบาทแล้วเขาก็ไม่ได้กลับไปหาทองมา แต่กลับใช้เงินเที่ยวเตร่เป็นว่าเล่นราวกับผลิตแบงค์ได้เอง เขาใช้ชีวิตเป็นหนุ่มมหาเศรษฐีใช้ชีวิตเป็นพ่อพวงมาลัยลอยไปลอยมาอยู่นานหลายปีจนในที่สุดเขาก็ได้รับข่าวร้าย เขาติดเชื้อ HIV มาจากสาวนักเที่ยวคนหนึ่ง ทีนี้ต่อให้มีเงินเป็นแสนเป็นล้านเขาก็ไม่อยากได้ ชายหนุ่มได้แต่นอนร้องไห้ทุกวันทุกคืนใครๆก็รังเกียจสาวใช้ที่มารับใช้ก็ทำแบบรังเกียจถึงขั้นใส่ถุงมือใส่หน้ากากอนามัยแยกช้อนแยกจานเสียงซุบซิบนินทาของเหล่าสาวใช้ทำให้เขาแทบยิ่งคลั่ง นี่ใครจะเอาไปซักก็เอาไปซักนะกูไม่เอาอ่ะ เอ๊ะแต่หน้าที่ซักผ้ามันเป็นของมึงนะ อีฉันกลัวนี่นะ มันจะกระโดดมาเกาะฉันหรือเปล่าไอ้โรคเนี้ย อีบ้า โรคนี้มันไม่ได้ติดกันง่ายๆ ถ้าไม่ใช่ทางเลือดทางเข็มฉีดยาหรือว่าทางเพศสัมพันธ์มันก็ไม่ติดแกไม่เคยเรียนหรือ ติดไม่ง่ายแต่ก็กลัวนะโรคนี้ใครๆก็กลัวน่ะ สมบัติแอบได้ยินพวกคนใช้คุยกัน เขาเครียดหนัก เขาจึงคิดจะกลับไปหาทองมาที่5 ปีหลังเลิกกัน ร้านอาหารของเธอใหญ่โตแล้วในตอนนี้ หญิงสาวแต่งงานมีครอบครัวที่อบอุ่นช่วยกันทำมาหากิน ที่รักผมกลับมาแล้วจ้ะ กลับมาแล้วค่ะคุณแม่ มาแล้วล่ะคะ แม่ทำขนมเค้กเอาไว้เนี่ยลูก คุณล่ะคะที่รักหิวไหม เดี๋ยวผมกับลูกไปอาบน้ำก่อนดีกว่า ค่อยลงมากินอะไร ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจัดโต๊ะรอนะคะ ชายหนุ่มถอนหายใจหนักหน่วง ถ้าเขากลับมาหาเธอตามสัญญา ตอนนี้ตำแหน่งที่ผู้ชายคนนั้นยืนก็คงจะเป็นเขา สมบัติกลับมาที่บ้าน ตัดสินใจยิงตัวตาย เงินทองมากมายที่หามาด้วยเรือนกายของเขา กลับกลายเป็นของลูกชายของสกาวใจทั้งหมด โดยที่เขาเอาอะไรไปด้วยไม่ได้เลย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ นอกจากช่องแม่ตั๊กเล่าเรื่องแล้วนะคะ ขอฝากช่องอื่นๆของแม่ตั๊กด้วยนะคะ นั่นก็คือช่องลินินสตอรี่และนิยายเสียง by เทเลนาค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ